หรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
โหวันนี้ประทับใจมากเลยนะคะ พอมองไปอุ่นหนาฝาคั่งด้วย generation ที่หลากหลาย วันนี้เราจะชวนทุกคนวาดภาพด้วย What is this? หูค่ะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ตื่นเต้นโอ้ ให้วาดภาพฝันเราหนึ่งคนเราทุกคนในที่นี้มีส่วนสำคัญในภารกิจของ 22 เมษายนของวันคุ้มครองโลกทั้งนั้นเลยภาพที่เราอยากเห็นในวันนั้นแบบไม่มีข้อจำกัดลองวาดใส่กระดาษแผ่นเล็กค่ะ
ค่ะเป็นน้องที่จะตามมาค่ะแล้วก็อยากให้วันนั้นน่ะน้องแบบใจใสไม่ว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรมีอะไรกระทบก็บอกอยากให้เขาแบบอยู่กับบุญอยู่กับการทำหน้าที่อสมแล้วก็
22 เมษาเราอยากให้คนเนี่ยมาใช้ธรรมเจดีย์ให้เป็นลานธรรมจริงๆทั้งพระทั้งโยมให้มาแบบเป็นจำนวนที่เราแต่ว่าอยู่
ก็เลยอันเนี้ยเหมือนเป็นพื้นที่บูธกองช่องสี่เหลี่ยมเนี้ยค่ะ แล้วก็มีน้องอ่ะเยอะมากๆ จนน้องอ่ะแบบนั่งล้นออกไปนอกพื้นที่กอง น้องๆยืนอยู่ประจำ stage แบบอย่างน้อย5คนเลยแบบทุก stage ไปเลย เพราะว่าแบบ ใช่แบบว่าอยากให้น้องๆได้ใส่ชุดอุบาสกอุบาสิกามาแบบมาต้อนรับอะไรอย่างนี้ ถ้าใส่ชุดกบด้วยก็ดีค่ะในแล้วนี้
อันนี้เป็นหนูเอง หนูเป็น <laughs> หนูที่น่ายิ้มด้วยค่ะ เพราะว่าวันนั้นน่าจะปลื้มมาก แล้วก็มี ลูกอีกมีทีมค่ะ มีทีมอีก4คนค่ะ ก็ในแต่ละคนน่ะก็จะเหมือนพาลูกสมุนของตัวเองมาในวันนั้น แต่ละคนก็จะมีแบบว่ามีน้องต่อแถวเป็นขบวนยาวเลยค่ะ ที่จะแบบว่าพาน้องไปอาสาสมัครใน 22 เมษายนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ